นี่ค่ะ มีหอยนาอ่ะยกเย็นก่อน มีหอยนานะคะ น้ำจิ้มค่ะ อันนี้ตำเอง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทำเอง มีปลาดุกค่ะ ปลาดุก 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 ไก่ย่าง มีตูดไก่ค่ะ เราชอบกินตูด มีส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาของเราแล้ว เรากินเพื่อนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอต้านะคะ วันนี้เรามาพักกันบ้างนะคะ มาพักกันนิดนึง เนื่องด้วยว่าวันนี้แม่หมอนะ จะมาบอกของโปรดที่แม่หมอนะชอบอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือหอยนาล้วกจิ้มค่ะ ก็เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หอยนาซื้อมาสองโล ถุงละโล เดี๋ยวเราก็จะไปล้างกันก่อนนะคะ ขั้นแรกเราก็ล้างหอยก่อนนะคะ อย่าลืมล้างหอยก่อนนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก นี่นะคะ ตัวใหญ่มาก เราจะกินให้หมดโลเลยค่ะ จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะปกติอะจะซื้อแบบสำเร็จที่เขาทำมาให้เลยแม่หมอจะบาปไหมเนี่ย เดี๋ยวขอแผ่เมตตาให้คุณหอยก่อนนะ คุณ คุณหอยตายยังฮะ ไม่บอก คุณหอยเขาตายหรือยังอะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ขอเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สุขีอัตานังปโรตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดแม่หมอก็ ขออนุญาต แผ่เมตตาให้คุณหอยทุกๆชีวิตนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังทำหอยนาล้วกจิ้มนะคะ ไม่รู้ว่าลวกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าทำแป๊บเดียวมันก็จะแบบเหนียวอะ ก็เลยต้องต้มสักพักนะคะ ว้าว เรามาดูกัน อืม ตอนนี้ก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ หอยสุกค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมากินกันนะคะ มีอะไรบ้างหรอ นี่ค่ะ มีหอยนาอ่ะยกยินกัน มีหอยนานะคะ น้ำจิ้มค่ะ อันนี้ตำเอง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทำเอง มีปลาดุกค่ะ ปลาดุก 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 ไก่ย่าง มีตูดไก่ค่ะ เราชอบกินตูด มีส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาของเราแล้ว แต่กินเพื่อนะ อืม หอยนี่ก็ทำเองนะคะ สั่งมา เขาเอาหอยดิบมาส่ง เราก็อุ้ยน้ำหยด เราก็ใช้เครื่องต้มยำในการลวกนะคะ ก็จะมีตะไคร้ ข่า แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ อืม น้ำจิ้มก็ตำเอง ตูดไก่นะคะ ว้าว ปลาดุก